I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ จะมาทำการสุ่มหาตัวใหม่นะเพชรผมก็มีอยู่แค่ สี่พันสองร้อย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอัตราการ drop มันจะทำให้เพชรจำนวนนี้สามารถ จะได้ตัวใหม่หรือเปล่าแต่ผมไปดูในกลุ่มมาอย่างน้อยก็โดนกันไม่ต่ำกว่าหมื่นเพชรนะแต่ละคน คือถ้าผมสุ่มรอบนี้ไม่ได้ผมก็จะมีอีกรอบนึงก็จะคือก็ อีเวนต์เนี้ยมันจะหมดวันที่เหมือนจะหมดวันที่สามนะวันสามเอ้ยสามเอ็ด วันที่สามเอ็ดก็คือมันก็ผมก็ต้องลองเสี่ยงอะ ลองเสี่ยงดูว่าแบบมันได้หรือเปล่าแต่ถ้าได้มามันก็คุ้มคุ้มนะที่จะได้แต่อย่างน้อยก็ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าได้ลองหาแล้วเท่านั้นเองนะในการที่จะหาการ์ดใหม่การ์ดนี้ โอเคผมก็ มาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะ แต่ก็ผมก็จะเหลือเพชรไว้สักพันหนึ่งแล้วกันเอาไว้เพื่อผมไว้ซื้อ เขาเรียกว่าซื้อไอ้นี่ ซื้อเขาเรียกว่าตอนอัปเดตใหม่คือมันจะมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรที่ให้เราสามารถเอามาหา หาในร้านค้าที่เอามาซื้อในร้านค้าเนี่ยไอเทมขีดจำกัดอ่ะเออไอเทมจำกัดอ่ะผมพูดผิดก็คือใช้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรในการซื้อจี้มามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแบบ ใครเร็วกว่าก็ได้ไปไงเออผมก็เลยอยากจะเหลือไว้สัก หนึ่งพัน เพชรเพื่อเอาไว้เพื่อผมจะกดซื้อได้นะเออเพราะผมจะซื้อหมวกลาไงผมคาดหมวกอย่างเดียวตอนเนี้ย อืมค่อนข้างได้ยากนะได้ยากผมเห็นแต่แต่ละคนก็สุ่มก็ได้ยากกันเยอะมากเลยแต่ละคน คือสิ่งที่หาก็คือค่าหาไอ้เนี่ยไอ้อาแปะไอ้เนี่ยมันอะกับ ไอ้ตัวงูอะเออ โหเต็มเยียวอะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ อันนี้อันนี้อัพดีกว่า เดี๋ยวเยอะไง ผมจะสุ่มได้กี่ครั้งดีวะก็เยอะอยู่นะ ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่อะ โอ้โหมันก็ไม่เต็มสักที ผมเอาอันนี้เลยแล้วกัน ห้าอันนี้ก็ได้เท่าไหร่สี่ร้อยเองนะคือต้องมันมันต้องวางสักห้าสิบเลยอะ อืม โอเค ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่วะ ห้า สอง สี่ หก แปด ได้แปดร้อยเพชรนะ โอ้ ขายก็มีอยู่แค่เนี้ย ไม่มีอะไรจะขายแล้ว เออ เดี๋ยวผมไปขาย ขายเงาบีดีกว่าวะ โห ได้มาเรียงตัวเน็ต ได้มาเรียงตัวเน็ต ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ โอ้ ผ่านเล่นๆแล้วกันนะโห แม่ง น่า น่าจะได้ค่อนข้างที่จะยากมากอะ ดูดิ มันออกแค่ไอ้สองเนี้ย ไอ้สอง ไอ้สองนี้ตลอดเลย ไอ้เผื่อผมเหลือแค่สองพันแม่งก็เลิกสุ่มแม่งละ ขี้เกียจว่ะ <laughs> ผมขี้เกียจขยายช่องว่ะ เออ ผมไม่รู้จะเอาการ์ดวัตถุดิบพวกนี้ไปทำอะไรเหมือนกันนะ คือเอาไปรวมหาตัวมันก็ มันก็เวอร์อะ เออ ถ้าเต็มก็น่าจะพอ เดี๋ยวผมไปเปิดแพ็คหนึ่งที่เหลือด้วย ดูดิ หาแม่งโคตรยากเลย เหลือไว้สักสองพันแล้วกัน ทีแรกกะจะเหลือไว้พันเดียวไง เอาไว้ซื้อจี้ แต่มัน drop มัน drop ขนาดนี้ก็ไม่น่าหาละจริงๆอะ <laughs> โอเค ก็น่าจะพอ เฮ้ย ได้งูมาใบนึงเลย แต่ผมไม่ได้ยันมาเลยอะ เออ ผมมีอาจอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ แต่มันก็ได้ น่า น่าจะได้ค่อนข้างที่จะยาก ยากมาก โอเค อันนี้ผมเกินเดี๋ยวผมแลกดีกว่า โอ้ สวีทโคอี้แม่งอยู่ชั้นต่ำเลยวะเนี่ย โอ้ หยอกหยอก พูดคำศัพท์ซะ เออ ไอ้นี่คือไม่มาเลย เฮ้ย แต่ แต่ถ้าว่ามี มีสักหลายพันอยู่ ผม ผมว่าก็น่า น่าจะปิดอยู่นะ เออ ก็น่าคิดแหละ ตอนนี้ผมว่าขาดงูแค่สองใบกับ A บวกอีกสองใบ เออ หรืออาจจะทุ่มสุดตัว มันก็ทุ่มสุดตัวไม่ได้อ่ะ มันต้องรออ่ะ มัน เพราะแฟนเพจเขาไอ้นี่ไง คือมันเรื่องของเรื่องมันเป็นพอจี้ด้วยไง คือมันต้องเก็บเพจไว้ใช้จี้อ่ะ ใช้ซื้อจี้อ่ะ แต่ก็ถ้าไม่ทันก็อาจจะมาส้มใหม่ เออ อะไรแบบนี้นะ เอ้ย ได้งูอีกแก เออ ได้งู งูก็ขาดอีกแค่ใบเดียวเอง คือตอนนี้แม่งขาดไอ้บวกแบบไอ้นั่นชิปโคตรเลยอ่ะ ไอ้เอบวกผ้ายันอะไรอ่ะ เออ แม่งไม่น่าได้ยากเลย ผมว่าแม่งเดี๋ยวผมเอาไปอัพเล่นดีกว่าวะ เผื่อโชคมันจะมา เออ ถ้าได้ถ้าได้คือแบบถ้าได้ถ้าถ้ามีวัตวัตถุดิบอย่างอย่างละใบอะคือถ้าเหลืออีกใบเดี๋ยวผมหาผมทุ่มสุดตัวเลยนะอืม เนี่ยถ้าผมได้ยานมา ยานแม่งก็โอ้โหไอเนี่ยคือถ้าได้การวัดเวทมนต์ปิดผนึกแม่งมันจะเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเลย โอ้โหแต่ละตัว สุดยอดทั้งนั้นไม่เป็นไรนะครับตังผมก็ค่อนข้างมีอยู่พอสมควร ก็ดีกว่าเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ก็เวลาสิ้นเดือนมามันก็จะมีลูกเต๋ามาก็น่าจะเก็บไว้ประมาณห้าล้านนะเผื่อเอาไว้อัพด้วยลูกเต๋าเดี๋ยวนี้ก็ราคามันก็ อยู่ประมาณสามล้านอัพตลอดก็พยายามเก็บตังค์ไว้อย่าใช้เกินกำลังนะเออวัตถุดิบ ดูดีดูสินสูญเสียดิ ดูสูญเสียดิ ผมเปลี่ยนใจแล้วผมเอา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 ให้เหลือสัก พันเดียวดีกว่า <laughs> เป็นใจง่ายจริงเหรอ อืม เป็นใจง่ายจริงๆ ไอ้ยันมันมาแบบสองใบเลยไม่ได้เหรอวะ คือแต่ตามจริงที่ผมมาสุ่มผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้แต่ก็หวังหวังอยู่น้อยๆดีกว่าเออเพราะส่วนมากที่เห็นก็คือมันเสียกันหมื่นอัพไง เราคงจะไม่แบบมาชุบมือเปิดในราคาที่มันถูกหรอกเออแต่มันก็มีที่คนมีคนที่ได้ถูกเหมือนกันแต่มันก็จะมีค่อนข้างที่จะได้น้อยนะที่ได้ถูกขึ้นมา ที่จะหาแล้วแบบ ใช้เพชรน้อยในการที่จะปิดอีเวนต์อย่างเงี้ย ทำให้รู้ว่าตอนนี้มันก็ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งในนั้นไง <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆแต่ละตัว อืม ผ้ายันมาสักอันนึงวะเออให้มันภูมิใจหน่อยดิวะว่าส่งมาสักเอบวกสักอันนึงอะ โอ้นอได้ยากจริงๆ เฮ้ยพยันมาจริงด้วยไอ้เหี้ยสมพรปากกูอีกแล้ว <laughs> กูโลภอีกแล้ว โอ้ยปะโถเอ้ย คือตอนนี้ผมคาดแค่งูปิดผนึกกับไอ้อะไรวะไอ้พยันอีกอันเดียวนะก็ทำการปิดเวนนี้ละแต่เพชรผมเหลือแค่พันสี่อ่ะโอ้โหเฮ้ยสองจีสองใจอีกแล้ววะ ไม่สักใบไปเล่นๆอีกสักใบไปมาแบบไอ้บวกพร้อมงูเลยไป โอ้ยปะโถเอ้ย อะไรมือหน้าตามวยแล้วกูเอ้ย อ้อยไอ้บวกไอ้นี่มาทำไมวะเนี่ยปะโถ อุตส่าห์เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อเมื่อกี้แบบโอ้โห นี่มันของกากจริงๆเลย คือตอนนี้ผมขาดแค่งูนะเน้นไว้แค่งู <laughs> งูกับพยัน ไปไหนๆก็มาแล้วมันต้องไปให้สุดว่ะ <laughs> คือถ้ามันมาอย่างนี้ไงคือมันขาดแค่อย่างละใบไงเออเรามายังไงก็ต้องไปให้สุดอ่ะเออในเมื่อมันขาดอย่างละใบคือเหมือนมันให้ท่าเราแล้วอ่ะเออมันให้ท่าเรามันให้ท่าเราแล้วเราก็ควรที่จะไปให้เต็มที่นะ เอ บวกผมว่าออกบ่อยนะแต่ไม่ใช่ เอ บวกไอ้นั่นไงเออ <laughs> เอ บวกอีกใบนึงแม่งได้โคตรบ่อยเลย โหสมได้อีกสองครั้งใช่ไหมเออสองครั้ง พื้นที่ก็จะเต็มเดี๋ยวผมมาอัพอัพให้หมดเลยแล้วกัน เอ้ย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 โอ้โถไม่มาแล้วเหรอนี่ <laughs> โอ้โหไอ้พวกนี้มาอีกแล้วว่าคือคือผมเสียไปสามพันผมได้ใบหนึ่งงั้น limit ผมก็น่าจะอยู่ประมาณที่หกพันวะเออไม่น่าจะเกินนี้นะ แต่ก็ ต้องขาย ไม่ต้องขายดิต้องไปอัปเกรดเพื่อหาช่องว่างก่อน เผื่อเขาจะเห็นใจให้ผมได้สู้ต่อไป หรือเปล่า เอ๊ะบวกมันไม่คุ้มอะเออผมว่าต้องเอาไอ้พวกนี้มาอัพเองแหละ ตอนนี้ก็ได้อีกเท่าไหร่อ่ะผมต้องขอพื้นที่ว่างอีกสัก เท่าไหร่ดีวะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบประมาณยี่สิบนะยี่สิบยี่สิบกว่าแหละ ก็น่าจะอีกเขาเรียกอะไรนะ เออ จะพูดอะไรวะเนี่ยอ๋ออีกคู่นึงอีกคู่นึงเออแม่งลืม เฮ้ยแต่ไอดีผมมันก็ดวงดีอยู่นะกับตัวผู้หญิงที่มาในแต่ละอีเวนต์น่ะ ถ้าแบบถ้ามาแสดงว่ามาแบบเวลาที่ถูกปลุกมากเลยตอนที่ผมมาได้ตอนท้ายอีเวนต์แบบเหลือใบสุดท้าย ถ้ามันจะมานะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า แต่คือถ้าเราไม่สุ่มมันก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่านะเอบวกยันปิดผนึกมา ปึ๊บ เจอหนึ่งโอ้โหเอบวกเวทมาเวนเอ้ย โอ้โหโคตรแย่เมื่อกี้ช็อตไคลแม็กอะเมื่อกี้ยันปิดผนึกต้องมาแล้วนะโอ้โห โอ้ยเนาะ โอ้ยเฮ้ยได้ไววัสันมาวะ เฮ้ยไววัสันเป็นตัวค่อนข้างที่จะดีนะผมไม่เคยได้เลยหรือผมได้แล้ววะ เฮ้ยตัวดีอยู่นะแต่มันในอีเวนต์เก่าไงเออต้องบอกงี้อีเวนต์เก่า ขอยันปิดผนึกกับงูหน่อยครับผม ยันปิดผนึกกับงูครับ อืม ไอ้นี่ก็มาจริงๆเลยเชียวเอ้ยไอเวทมนต์ปิดผนึกเนี่ยปะโถ ตอนนี้ก็เหลืออีกสองครั้งครับก็หมดแล้วครับเพชร <laughs> อีกครั้งสุดท้าย ไปหาจากไหนวะเนี่ยผมยังไม่อยากจะใช้การล็อกอินพันเพชรเลยวะ โอ้โหดูเฮ้ยงูครบแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ไอ้นั่นดูมันเอามาโอ้โห มันเอามา มันเอามาโชว์หรือยังไงแล้วอย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยเวทมนต์ปิดผนึก A บวกสามใบโอ้โหให้ที่หน้าคืน ให้ที่หน้าเถอะครับปะโถเอ้ย ยัน <laughs> โอ้เหลือแค่ยันนะครับเออ ยันนะ เหลือแค่ยันนะ ยันนะ มาหน่อยก็ได้มั้ง โอ้ ยันครับผมยัน ยันหน้ามึงดิเฮ้ยโทษโทษโทษ โอ้โหมันโถเอ้ยเหลือยันอีกใบเดียวเองเฮ้ยไอตอนรวมนะเว้ยคือมันไม่ควรที่จะได้นี่จริงๆนะไม่ควรที่จะได้การ์ดเนี่ยมันควรที่จะได้ยันอันนี้จริงๆแต่แม่งเสือกได้การ์ดอันนี้แม่งโอ้โหโคตรเย่อะ โอ้โหกระต่ายอีกแล้วจะมาทำอะไรวะเนี่ยเวสต้ามาไม่เคยมีอะเวสต้ากับอัสลันนะเออสักหน่อยเถอะวะ โอ้โห dark เข้ามาทำไมวะฮะอืมอืม เฮ้ย ยังไม่กล้าสุ่มเท่าไหร่เลยวะยังไม่กล้าใช้แบบยังไม่กล้าทุ่มสุดเลยวะหรือจะทุ่มสุดดีวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ทำตัวไม่ถูกอะเนี่ยเหลืออีกสามสิบเอ็ดวันเหรอทำอะไรดีวะเนี่ย เออเออทุกครั้งที่เล่นมันก็ limit แค่ห้าครั้งนะส่งไป cover ห้าครั้งไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับ เออจะหาเพชรจากไหนอีกเนี่ย โอเคกดรับเลยแล้วกันนะเออ เออจะหาเพชรจากไหนดีวะ ส่งไป cover ทองก็ไม่ได้เพชรอ่ะ เดี๋ยวผมดูปฏิทินก่อนหนึ่งวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยวันที่หกมันก็อัพแล้ววะ แล้วผมจะหาเพชรจากไหนวะ เออผมก็ไม่รู้ว่ะ เออแม่งเอ้ยเอ้ยไปสุดไปไปสุดไป ไปสุดไป ไปสุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ขอคอเคลียร์คอเคลียร์ก่อน เฮ้ยยันมันก็ต้องมาหน่อยละมั้ง จริงๆนะคือไม่อยากจะเสียเลยอะ ไม่อยากจะเสียแบบเสียเพชรในการที่สุ่มหายบวกเลยจริงๆอะ คือมันแพงไง มันใช้เพชรไงเออแค่นั้นแหละปะโถ โอ้ยมีการ์ดธรรมดาบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลย หูฟังก็ยังใช้ไม่ได้โอ้ คือถ้าแม่งโถเอ้ยถ้ารวมได้อันอันที่ต้องการนะจบไปแล้วนะอีเวนต์นะ ไม่ให้จบไม่ให้สิ้นสักที มาเถอะครับยันปิดผนึกอะ มาได้ไหมหืม มันมันมันอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยสองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเราจะเริ่มนับตั้งแต่บนลงล่างนะสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่ง สอง สามสี่กดเลยขี้เกียจรอแค่นั้นแหละนะไม่รู้ว่านับทำไมเหมือนกันป้าบโอ้โห dark มาครับ ผมต้องเก็บการ์ดพวกนี้ไว้เท่าไหร่วะเนี่ยเออ มันพอดีอ่ะ อืม ดวงเอาเรื่องอยู่นะดวงเอาเรื่องอยู่นะเหลือแค่ใบเดียวดวงเอาเรื่องอยู่นะ ปั๊บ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  เอ้ย A บวกครับขอ A บวก A บวกยัน ยันปิดผนึก A บวก A บวก A บวก โอ้โห อีนี่ก็มาตลอดเลย จะหมดแล้วเนี่ย น่าจะเดี๋ยวต้องลองอีกสักครู่ก่อนนะแล้วก็ไปสุ่มใหม่ดีกว่า คือตามจริงคือต่อให้ผมเขาเรียกว่าอะไรวะ ต่อให้ผมไม่รวมอย่างนี้ใช่ไหมคือยังไงมันก็ต้องรวมเพราะคือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บวัตถุดิบไว้อะเออเพราะ การ์ด S ผมเยอะไงพอการ์ด S ผมเยอะผมก็เลยต้องพยายามที่จะเคลียร์นะเคลียร์เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ว่างตลอดเพื่อให้ช่องมันเต็ม เออเพื่อให้ช่องมันว่างไม่ใช่เต็มเพื่อให้ช่องมันว่างเพื่อจะได้สุ่มต่อไปได้ พันเพชรห้าห้ายี่ห้าอย่างน้อยก็ต้องมีพื้นที่ว่างยี่ห้าใบอะ แล้วก็บวกหนึ่งอีกอะก็สามสิบใบอะเออตอนนี้ก็พอแล้วอืม ก็พอแล้ว จะได้ไม่ต้องสุ่มว่ะมาเลยดีกว่า A บวกอะป้าบ เฮ้ย A บวกเฮ้ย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 โธ่อีนี่มาซ้ำจังวะ เอาตังค์ผมเหลือสามล้านแต่ผมไม่ได้ดูเลยเนี่ยโอ้โหโลภแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้เนาะ A บวกครับ ยันปิดผนึกครับตอนนี้ผมก็ถ้ารวมทั้งหมดถ้ารวมทั้งหมดก็เสียไปประมาณเท่าไหร่วะสี่พันสองหรอ ห้าพันสอง โอ้ ออกอย่างนี้เนาะ ไม่เอานะ S อะไม่ต้องโผล่มาครับขอ A บวกแค่ใบเดียว ขอ A บวกแค่ใบเดียว ยันปิดผนึกยันปิดผนึกยันปิดผนึก ยันปิดผนึก ได้ยินไหมเนี่ย โอ้ เกมหลอกหรือเปล่าวะหลอกให้แบบให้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 สุ่มเพิ่มมาเปล่าวะ สุ่มทางนี้ดีกว่าวะแม่งโชคไม่ดีเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยจะหมดแล้วเดี๋ยวแค่สองสามรอบนะ มันจะมาไหมเนี่ย ฟิง โอ้โห หนอนชาเขียวมาเต็มเลยเนี่ยหนูนี่หว่ามันไม่ใช่หนอนหนูก็แมวโอ้โธ่ เหลืออีกสองครั้งเท่านั้นโอ้ สุดสุดกำลังที่มีอ่ะบอกเลยสุดกำลังที่มีครับ สุดกำลังที่ มี โอ้โห เหมือนมันสลับกันมาเมื่อกี้หนูเยอะรอบนี้แมวเยอะ โอ้เนาะ ไอ้บวกไปไหนแล้วเนี่ย A บวกครับ A บวก ยันปิดผนึก A บวกยันปิดผนึก โอ้โห เอางูมาแทน โอ้โห เอา A บวกไอ้นี่มาด้วย โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ล่อมึงนะเนี่ย โอ้ ไม่ไหวเลยครับ ก็ผมก็จะมาเปิดแพ็คหนึ่งอีกห้าใบก็จะทำการจบคลิปแล้ว เพราะผมไม่มีแล้วครับ ไม่มีเพชรแล้วก็เหลืออยู่สี่สิบเก้านะครับ ไม่เป็นไรครับ เกมนี้มันก็มีไว้เพื่อสุ่มนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเพราะมันก็มีไว้เพื่อสุ่มอยู่แล้ว คือถ้าเราไม่สุ่ม ถ้าเราไม่เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราไม่ได้ทำการลงมือที่จะหาเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ดีเราจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะ เออ มีเพชรเท่าไหร่ นี่ได้งูอีกแล้ว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเสิร์ชมาจังเลยไอเนี่ยบะโถทุบทิ้งได้ไหมเนี่ย บะโถเอ้ย มาเยอะเกิน คนอื่นเขาได้ยากกันเหรอวะบะโถ บางคนก็ได้งูยาก บางคนก็ได้ A บวกไอ้นั่นยากแม่ง แต่ผมได้ A บวกยากว่ะ อีกแค่ใบเดียวมันยังไม่ให้เลย ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปลมนั่งนั่งรวมรวมรวมแรงๆหรือเปล่า นั่นน่ะสิ แต่อีเวนต์หน้าก็มันก็น่าจะอัปเดตไอ้นี่เข้ามาใหม่อะผมว่าไอ้ลูกเต๋า ลูกเต๋าเข้ามาใหม่นะ เออก็สามารถใช้เพชรไปเสี่ยงดวงกันได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ มีเพชรเหลือพอสมควรนะ เออ ตอนนี้ผมก็เสียไปห้าพัน ห้าพันสอง ก็ไม่ปิดนะครับ อืม ห้าพันสองก็ไม่ปิด จี้ก็คงจะหายหายไปจากระบบการในการที่จะต้องหาแล้วล่ะ <laughs> แต่แต่เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดีนะ คือมันดีเลยแหละ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยกเว้นค่าผ่านทางอ่ะ เออ คือเปอร์เซ็นต์มันสูงไง มันสูงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันสูงมากเลย เออ ก็ผมก็เลยแบบ ถ้าได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่อะ ผมก็ไม่ได้สนใจ buff อะไรหรอก ผมแค่สนใจไอ้นั่นไง คือเปอร์เซ็นต์มันสูงไง เออ ก็เลยน่า น่าหา แต่ถ้าคนไม่มีนะก็เก็บไว้ดีกว่า ดีกว่าหรือเปล่า แล้วแต่นะ <laughs> เอาไงแน่เนี่ย ที่ยันเนี่ย แค่รวมยันได้ก็จบแล้วเนี่ย เออ มันไม่ให้ยันมา ได้เลอบังมาก็คุ้มแล้ว เออ อีเวนต์นี้ก็คุ้มแล้วถ้าได้เลอบังมา เออ ถ้าเลอบังระบายสีมา โอ้ยเนาะ รวมได้ยากจริงๆ คือแบบเออยังไงผมก็คาใจไอ้ช็อตนั้นวะไอ้ช็อต A บวกสุ่มได้รวมได้ A บวกเนี่ย มันควรจะเป็นการ์ดยันมากกว่าจะเป็นการ์ดนั้นนะ เออ จริงๆเลยเชียว ให้เปลี่ยนมั่งดีกว่า อันนี้มั่ง ไหนวะเนี่ย ยัน ยันเฮ้ย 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 โอ้โห dark อีกแล้ว dark อีกแล้ว น่าจะรวมเป็นคู่สุดท้ายแล้วครับ ก็มันก็ต้องเก็บไว้อะเออ เผื่อไง เผื่อไง เออ ต้องบอกว่าเผื่อ มันใช้เท่าไหร่วะเนี่ยมันใช้อย่างละเท่าไหร่วะเนี่ยใจเย็นปะโถไม่ได้ดูเลยจะไอ้นี่อย่างเดียวเลยสี่นะอย่างละสี่ใบ โอเคอย่างละสี่ใบ หนึ่งสองอันนี้เต็มแล้วอันนี้ยังพอสิทธิ์ได้อยู่ นี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่เต็มปั๊บไม่เต็มด้วย โอ้นอ ในการอะไรอะเอฟบวกธรรมดาก็ไม่มีด้วยเนี่ยโอ้โหเปลืองชิปเป่งเลยว่ะ แรกก่อนแล้วกัน อันนี้ใช้สองใบอันนี้แรกอันนี้ดีกว่า ปั๊บ ไปดูปั๊บปั๊บโอ้โหกระลอกแม่งได้กระลอกตัดลอด นี่เหลืออีกใบเดียวเหลืออีกใบเดียวเทพละโอ้โถ แต่ไม่มีไงไม่มีปัญญาแล้ว จำจำ จำจำจำว้าวบัดนาว มันโดนใจ เฮ้ยผมเอางูทิ้งดีกว่าวะเอองูเก็บไว้ไหมวะใช่ไหมเฮ้ยรอก่อนดีกว่าไม่เปลืองวะ <laughs> ไม่เปลืองวะ เออ อ๋อนี่นี่นี่มารับตรงนี้ได้ปะโถเกือบแล้ว อืม ผมว่าผมน่าจะปิดอยู่แล้วแหละมั้งเหลือแค่ใบเดียวอะ อีเวนต์แต่ละอีเวนต์ถ้าเราทำตอนต้นต้นอีเวนต์แล้วเราแบบ ทำจนเหลือใบเดียวเงี้ยมันก็น่ามันมีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสปิดสูงมากเลยแต่ผมก็แค่คิดเฉยๆนะแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะปิดหรือเปล่าปิดตามความคิด หรือเปล่า เนี่ยคือแบบผมรวมเลยผมแบบเมื่อกี้ผมกดแรกเลยกดแรกเพื่อรอไงเออ รอให้รู้ว่าแบบเออเนี่ยรวมรอบนี้ได้แน่นอนแล้วก็ฟึบได้การ์ดใหม่รวมฟึบจบจบเลยอีเวนต์นี้จบนี่ <laughs> มาดิ ยันบิดพนึกอ่ะ คือได้จากอีกใบสุ่มมันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้อีกใบหนึ่งรวมเนาะอืมมันก็น่าจะได้สักหน่อยปะเออเฮ้ เฮ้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 ปั๊บ โอ้ รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยครับผม ผมค่อยไปหาสเก็ตเล็กสเก็ตน้อยในการมาหาวัตถุดิบแล้วกันนะครับก็ <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการสุ่มก็ นะรวมทั้งหมดก็สรุปยอดก็เสียไป ห้าพันสองร้อย ก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะถ้าอัตราการออกมันออกระดับนี้ก็เผลอๆก็ไม่น่าจะเสียถึงหมื่นอาจจะขึ้นประมาณที่ หกพัน เจ็ดพัน แต่ก็ยังคิดไม่ได้นะว่าตอนนี้จะไปทำอะไรเพื่อจะหาเพชรมาสุ่มต่อดีก็ต้องรอกันต่อไปนะครับก็ต้องค่อยๆทำเพราะอีเวนต์มันก็มาตลอดอยู่แล้วมั้งเกมอย่างเงี้ยเออมันมาตลอดอยู่แล้วนะสำหรับเกมเศรษฐีโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ